กับสวัสดีครับ ทุกคนครับ ผมจะมาเล่นเกม
ตอนนี้ครับเสียงผมมันหาย ผมก็เลย มาพากย์แทนครับ ผมที่ผมบอกว่านี่เกมอะไร ผมแปะไว้หน้านะครับ ทุกคนอาจจะได้เห็น ทุกคนอาจจะได้ยินไม่ได้ยินเสียงผมนานหน่อยนะครับ โอเคครับ
งั้นก็ กดลองกดรูปรถดูหน่อย เออโอ้โห มันคือเรือรถอะไรเอามาใหม่อะไรเนี่ย รถอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วเราลองรถไหนนะก่อนดี โอเค งั้นรถเออ เทล่า เอ๊ะอยู่ไหนเฮ้ย โอ้ อยู่นี่ มา เห็นเลย เย็ดเย็ดเทล่า ทำไมเทล่าจะเบี้ยวจะลิ กลับเลยอู้ความเร็วสี่สิบมากอ่ะอ่ะ เอ๊ะโดนอะไรเนี่ย เทล่าเบี้ยว เว้ยไม่ที่เหินไม่ที่เหิน ไปแล้วอุ้ย บูมบูมบูม เทสลาโคตรแข็งไม่มีรอยขีดข่วนมาอะไรไฟสีม่วงเนี่ย โอ้บู โอ้โหแรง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 จัดแรงจัดแรงแรง แรงเกิน อุ๊ยสองร้อย บุบบุบแล้ว เดิน ปิดเลยปิดบูทเลย ไม่จะรถ ไปนู่นแล้ว เอารถใหม่ดีกว่า มา อืมรถอะไรดีหนอ มันเอารถ นี่เลย รถจรวด รถจรวดจราจรหรือรถจรวด ใช่ไหมเถอะนี่แหละ เอา กดแล้วแล้วโดนดีตัว เอา เอาใหม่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  มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ขึ้นขี่ นี่ไงความไวเท่าไหร่ แค่นี้แค่นี้ก็ ร้อยกว่าแล้ว สอบความไว สองร้อยไหมไม่ถึง บนชนกำแพงก่อน แต่บูแบบนี้ สามร้อยน่าจะถึง แต่มันหือแล้วมันบินได้แล้วมันบินไปไหนนะเฮ้ย เองทำอะไรเนี่ยรถ เฮ้ยจรวดหน่อย กลับด้านรถอ๋อนี่ที่กลับด้านรถโอ้ฉันไม่รู้มาก่อน ไอ้พ่นค้างเลยไปแล้วหนุ่ม ไปแล้วหนุ่มบินได้แล้วหนุ่มหนุ่ม เหาะเหินเวหา โอ้โห รถนี้บินได้ไหมเนี่ย นั่นแหละลองเหินสิ เลิกบินเดินจอเนี่ย เออนี่ไงทางเหิน กลับด้านรถหันก่อนหัน หันหัว นี่แถวนี้เหินอะไรหมดเลย งั้นเราลองเหินตรงนี้หน่อย อ้าวชน เอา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  เอารถไหนอีกเนาะ มันเยอะเกิน มาเลยตัวบ้าอะไรก็มา พี พี หนึ่งหนึ่งเอ็กซ์ช่างมันเถอะ เรามา เออ นี่ข้างคากับเรือ นี่เรือ เรือ ไม่เป็นไอ้น้ำมันเนี่ย มาไม่เป็นไอ้น้ำวันนี้ มาเอาลองขับมัน มันขับได้ไงเอ้ย มันขับได้ไง เดี๋ยวมันแปลกๆมันแปลกๆนะมันแปลกๆนั่นแหละ โอ้ นี่ตรงที่มีน้ำแข็ง ความเร็วก็ไม่ใช่เล่น มีในโตด้วยโอ้โห นะครับขนาดเรือกลับด้านได้ ลอยไปแล้ว ชนขอบแมป ลงลงจากเรือลงจากเรือไม่ใช่รถนี่หว่าเรือ เราลองเหเรือไหม เหมือนเวหาใช้เรือ ไม่ไม่ไม่โอ๊ยโอ๊ยดีตัวแรงเกิน ค้อนคืออะไรอ่ะ อ๋อแต่งรถอ๋อแต่เราไม่แต่ง นี่นี่มันอะไร เออ ฮะ นี่มันตัวข้า นี่มันตัวข้านี่นะ ตัวข้าติดสปีไหมไอโฟน เอาไอโฟนเหรอ ขับก็ก็ไม่ไหวไม่ค่อยไหว แต่ก็นะก็มนุษย์นะอืม มันทำแม่งทำแม่งแล้วมันแปลกๆ เฮ้ยมันจะขึ้นยังไงเนี่ย ขนาดมนุษย์มันปีนไม่ได้โอ้ ไม่ได้เลยเลย โอ้ ตัวนี้ นี่มันน้ำนี่นะ ติดนี่หว่า เออมันติดน้ำนี่หว่า โอ้ใช่แล้วน้ำมันต้องมีเรือมันเอาเรือมันลงน้ำดีกว่า อืม จะมีไอ้น้ำของมันอยู่ นี่ไงเรือขับอยู่ในน้ำได้ เราไม่รู้มาก่อนเลยเพราะเห็นเรือแต่ขับไปข้างนอก เราลองใช้รถอันอื่นที่มันดูใหญ่นะ ตกแมปอีกแล้วเลยเนี่ย มามามา รถไหนดีหนอ เอารถที่มันโหดๆเท่ๆดูแล้วเป็น เอ่อ รถที่มีความที่ความเป็นเก่งแล้วเจอละ รถนี่สิรถที่เหมาะสมกับข้า รถนี้ความไวไม่เท่าไรแต่การขับของร่างกายของข้านั้นดีเยี่ยม เออ หายไปไหนหมดเนี่ย เออเอออะไรสีม่วงสีวงวงสีเหลืองแล้วก็โดดไปไหน รถข้าอาจจะไม่ไหวแต่น้องสามารถซ้อนท้ายพี่ได้นะอืมไปแล้ว โอ้ลง achievement ขึ้นเลย อันนี้ดีลงจากรถไม่ได้มันจะปิวมันพลิกหน้า ครับสิ มาเพิ่มความเร็ว อย่างไม่เคยมีมาก่อน รถนี้อาจจะไม่ไวในสายตาคุณแต่ไวในสายตาผม เรียกว่ารถไม่ได้สิ มันต้องเรียกว่า อ่างอาบน้ำเคลื่อนที่ ไหนดูรถไหนต่อดี โอ้ ได้รถที่น่าสนใจรถรถบินได้ปะ ฮะ รถบินได้เลย โอ้ โอ้ ดังดังจังเลย ยังไงเนี่ย โอ้เสียงเลยดังเกิน เอ้ยขึ้นยังไงโอ้ขึ้นได้ ทำไมตัวข้าใหญ่จังตอนนี้ ปรับได้ด้วยโอ้ซ้ายขวาหน้าหลังไปเข้าไป รถนี้มันสลับสำรวจใช่ไหม ขึ้นลงขึ้นลงนะ อืม มามา เอ้ยไม่อะไร ปรับลง อือฮึ อือฮึอืออืออือฮึอือ อืออืออือผมได้ยินมาสอนจากพระเจ้าว่า อือฮึนั่นแหละไม่รู้คืออะไร ไหนดูเซรถไหนน่าสนใจ บางที่ควรจะหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมดู อืมเดี๋ยวนะก่อน รถบ้านๆอะไรไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็ไม่หยิบเอารถนี้แล้วกัน ฮะ แมว แมวรถนี้สกิปปี้ดี ล็อกอินวันแมทเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมให้ดู ผมรู้ทุกคนอยากดู ลูกคนรู้ว่าทุกคนอยากดูว่า เออ รถนี้ใช่ไหมล่ะรถไหนวะ รถไหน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 รถรถไหนรถไหน รถไหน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 ลองดูรถใหม่หน่อย ดูรถเท้าสตาร์เลย เป็นอะไร รถอะไรเนี่ย แล้วตัวรถอยู่ไหน เอ้าอยู่นี่เหรอ เอ้า ทำไมทำไมมันเป็นแบบเนี้ย เอ้าทำไมเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่รถอันนั้นมันสกิบิดิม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  แล้วผมจะนั่งไงเอ้า เอ้า รถเท้าสตาร์นี่แล้วรถสกิบิดี้อยู่ไหน มันขับเคลื่อนด้วยนี่บ่ มันไม่ใช่รถแล้วมันไม่ใช่รถแล้วมันไม่ใช่รถแล้ว ผมเปิดโหมดครีเอทีฟ เปิด God Mode พลัง God Mode ช่วยข้าเสมอ God Mode ไม่เอาดีกว่ารถนี้ก็ต้อง เอารถไหนไม่ไม่ รถอะไรเนี่ย รถ สิบล้อร้อยล้านไหนวะ สิบล้อ เอ้ยสิบล้อ สิบล้อ สิบล้อร้อยล้านอยู่ไหน นี่เหรอ นี่หรือ สิบล้อร้อยล้านแล้ว มันไม่ใช่สิบล้อไม่ใช่เหรอ สองสี่หกแปด สิบเอาก็สิบล้อ เอาใส่พอเลย สองสี่หก นี่แปด สิบสอง แปดบวกแปดอืมเป็นสิบหก สิบหกสิบแปดล้อสิบล้อสิบแปดล้อโอ้โหโคตรโหดเลย เอาลองขับดูหน่อย แล้วกลับดิ เฮ้ย มีคนในมีคนในตู้ด้วยวะ เฮ้ยสิบล้อคืนเวหา เราจะลองพาสิบล้อไปวิบากกัน แต่ว่า หาที่วิบากก่อน นี่ไง แล้วเนี่ย เรียกไอ้พ่นไป กูจราจรก็เรื่องของกูจราจรแต่เราผ่านไปได้ เรามาถึงที่ที่ข้าเรียกว่าวิบากนี่ลอยข้ามได้แล้วก็จมน้ำมันก็ไปได้เลยสิ เฮ้ย มันไปไม่ได้ ทิ้งเลยไม่ได้เลย เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถรถนั้นใช้ไม่ได้เลยเรื่อง รถนี่ล่ะ อะไรวะรถนี้ รถ รถมาแล้วรถนำ รถเม็ด เอาใหม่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  เอาใหม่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  รถไหนนะเมื่อกี้รถเม่นใช่ไหมรถเม่นมานี่รถเม่นสีม่วง มาเข้ามาแล้ว อืมเราควรทำไงดี เอออืมรถนี้น่าจะเหมาะไว้กับชนอะไรสักอย่าง มันจะมองรัวอะไรล่ะ นี่ไง นี่ไงพื้นผิวแต่ละอันนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหรถนี่ไม่สบายเลย หรือในจิ๊บจิ๊บรถตะลุย หินผาอะไร เรื่องความไวอาจจะไม่สู้ แต่ว่าชนกับรถคนอื่น สู้ได้เสมอ มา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  มามา มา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  เร็วกว่านี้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  โอ้จัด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 เทอร์โบจัดเทอร์โบ จัดเทอร์โบ ตะลุยรถตะลุยผ่าน อันนั้นอุปสรรค เทอร์โบเทอร์โบช่วยได้ไหมเนี่ย คนนี้แต่น้ำภูเขาได้ด้วย อือไต่บ่ได้ไต่บ่ได้เอาลวงตัว เออ ลวงแล้ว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 ไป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 ตะลุยต่อตะลุยต่อตะลุยต่อ มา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  มามาเอ้าเร่งรอจะรถรถไปนู่นแล้ว เราทำไงดีเหรอ อืมใช่ไป